999,999 ล้านล้าน fantasy coin เหลือครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาสุ่มตู้นี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาขึ้นไปดิพ่อหนุ่มเพื่อที่จะ เก็บตัวนี้ไว้นะครับ ตัว mythic เนี่ย เพราะว่า mythic ตัวนี้เนี่ย มันแจ่มนะครับ มันสวยดี แอนิเมชันการเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะหมุนเป็นรอบตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะหาวิดีโอมาแนบไว้ให้นะครับ มันสวยจริงๆตัวนี้เนี่ย แต่ไม่รู้ว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> เปอร์เซ็นต์มันแบบ โอ้ แต่ก่อนอื่นนะครับ มีข่าวลือนิดๆหน่อยๆนะครับ ความเป็นไปได้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อัปเดตที่กำลังจะมาเนี่ย ร้านค้านะครับ ในร้านค้าเนี่ย diamond ที่ฟาร์มเนี่ย จะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่เอาไว้แค่ซื้อสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ถ้าอัปเดตมานะครับ ถ้าข่าวลือมันเป็นจริงนะครับ จะเป็นพวก bundle ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lucky Boost Ultra Lucky Boost Triple Damage Triple Coin สามารถใช้ diamond ซื้อได้ แม้กระทั่งความจุกระเป๋านะครับ และก็ที่เด็ดดวงก็คือ ปลดล็อกสัตว์เลี้ยงใส่ให้เยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนที่มีแล้วเนี่ยจะซื้อได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันซื้ออันนี้ได้นะ 17 ตัวเนี่ย โอ้โห อย่างแจ่ม แต่ความเป็นไปได้นะครับ ไม่รู้ว่ามีมากน้อยเท่าไหร่ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับ ฟังหูไว้หูละกัน <laughs> ผมอ่านผมเจอมาผ่านๆตานะครับ เรามาเปิดตู้สุ่มกันดีกว่า อยากได้ไว้ในครอบครองจริงๆเลยตัวเนี้ย ขอได้ไหม <laughs> ขอได้ไหม 999,999 ล้านล้านเนี่ย ขอเถอะพ่อหนุ่ม ขอแค่ตัวเดียว ตัวเดียวเลย ไม่ลืมที่จะเปิดบูธนะครับ ถึงมันจะเป็นตู้เก่า แต่มันยังเก่าอยู่นะครับ <laughs> ความบอกยากนี่มันน่าจะแบบ โอ้โห สุดยอดไปเลย ไหนๆผมก็ต้องการแค่ตัว mythic นะครับ ตัวพวก basic ตัว rare อย่างนี้ ปิดไปเลย auto delete ไปเลย mythic เท่านั้นนะครับ ที่จะต้องมา mythic ดีพอนม ไม่รู้ว่าจะหวังเยอะไปหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะหวังเยอะเกินไป เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ ตัดไปเลย ตัดตอนที่ mythic มันออกมาเลย ตัดภาพมา หรือว่า mythic จะมา เปล่าครับ แค่จะบอกว่า ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ mythic ยังไม่มาเลย และก็ เหมือนว่าจะไม่มีโอกาสจะได้ mythic นะครับ <laughs> ไป ตัดไปอีกรอบหนึ่งตอนที่มันมาละกัน 7,000 ล้านสุดท้ายนะครับ สุ่มได้อีก2ตัวสุดท้าย และก็ตัวสุดท้าย ครับผม ตามนี้เลย มันมีจริงๆใช่ไหม <laughs> ไอตัว mythic เนี่ยมันมีจริงๆใช่ไหม โอ้โห แทบจะเอาหัวมุดเข้าไปในตู้นะครับ ไปดูว่ามันมีจริงๆหรือเปล่า เลยจะเชื่อ <laughs> มันน่าจะเป็นที่ดวงนะครับ หรือว่ามันเป็นที่ตู้ โอ้99999นะครับ เลข9ทั้งหมดเลย ไม่ได้ mythic เลยนะครับ ถ้าไม่กด auto delete นะครับ ตัว Legendary น่าจะมาสัก 40 ตัวได้นะครับ ประมาณนั้น 40-50 ตัว โอ้ผมเลยจะเชื่อว่ะ ไม่มาจริงอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ฟาร์ม diamond นะครับ อย่าเพิ่งเอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงจนหมดนะครับ เก็บไว้บ้าง ฟาร์มเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าเวลาอัปเดตใหม่มาเนี่ย สัตว์เลี้ยงที่ซื้อไปเนี่ย มันจะตกรุ่นนะครับ ของใหม่มันย่อมดีกว่าเสมอนะครับ ไปละ บาย